เถียงหลังทราบเรตติ้งบ่วงวิมาลา EP 9 บางคนลั่นเรตติ้งไม่ขึ้นเพราะปูเป้กับเปรี้ยวเล่นไม่ดี ก็มีค่ะยังคงคอมเมนต์เดือดดราม่าร้อนแรงกันแบบต่อเนื่องเลยล่ะค่ะถกเถียงกันไปมาค่ะของแฟนละครของทางช่อง7ค่ะผลเรตติ้งละครบ่วงวิมาลา EP 9 ค่ะซึ่งเป็นละครหลังข่าวของทางช่อง7ค่ะที่ออกอากาศทุกวันจันทร์อังคารค่ะสุดค่ะกับผลเรตติ้งของละครเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะละครบ่วงวิมาลา EP 9 ค่ะเมื่อทางต้นสังกัดค่ะได้มีการลงรูปภาพผลเรตติ้งละครบ่วงวิมาลา EP 9 ค่ะพร้อมกับระบุแคปชั่นว่าฉันจะไม่แพ้บ่วงวิมาลา EP 9 3.5 คืนนี้ 20:30 น.กันเดินเกมเมียรักเกมแค้นก็ทำเอาค่ะแฟนๆแห่ส่งกำลังใจกันรัวๆเลยล่ะค่ะแต่ก็ยังมีคอมเมนต์ดราม่านักแสดงกันอีกว่าเรตติ้งไม่ขึ้นเพราะปูเป้กับเปรี้ยวไม่ดีค่ะแถมมีบอกให้ไปบ่วงวิมาลาบทพระนางแบบนี้ไม่ลดก็ดีเท่าไหร่แล้วเป็นกำลังใจให้นักแสดงหลักทุกคนก็บอกเดินเรื่องมาถึงจนจะกลางเรื่องอยู่แล้วบทบาทยังไม่ไปไหนเลยสุดค่ะแฟนคลับชาวต่างชาติค่ะมีแท็กไปหาผู้จัดคุณหนิงปณิตาอีกด้วยค่ะบอกเรตติ้งคงที่พอเรื่องราวของคุณไม่ดีก็มีอีกค่ะเรียกได้ว่าหลากหลายคอมเมนต์กันเลยล่ะค่ะรัวๆแห่คอมเมนต์ค่ะหลังทราบผลเรตติ้งละครบ่วงวิมาลา EP 9 ค่ะละครบ่วงวิมาลา EP 9 ของทางช่อง7นะคะก็ยังคงเป็นเรตติ้งยืนหนึ่งค่ะเพราะว่านำทุกช่องค่ะในตอนนี้นะคะต่อไปค่ะให้กำลังใจนักแสดงทุกคนและผู้จัดด้วยนะคะรวมถึงทีมงานทุกคนค่ะ